ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีนะครับเนาะน้องก็แต้มก็ลงมากิน มะม่วงนะครับช่วงเที่ยงเนาะ ส่วนตัวอื่นนะครับเนาะก็ ไม่รู้ไปไหนหมดนะครับเนาะ อ้าวมีมาหนึ่งตัวนะครับ นั่นนะ มีกระรอกมาอีกหนึ่งตัวเนาะ น้องเจ้าแต้มน่ารักมากนะครับ มาแล้วมาแล้ว ลงมาแล้วนะครับเนาะ ตัวเท่ากันเลยกับน้องเจ้าแต้ม นี่น้องเจ้าแต้ม น้องเจ้าแต้มมองเห็นแล้ว <laughs> ดูน้องเจ้าแต้มนะครับเนาะ ไปกวนเขาซะงั้นนะครับเนาะน้องเจ้าแต้มเนาะ โน่นไปแล้วโน่น วิ่งขึ้นข้างบนไปแล้ว <laughs> โน่นนะครับแม่เขาร้องอยู่ตรงนั้นนะครับเนาะโน่น แม่เจ้าแต้ม อยู่ตรงโน้นนะครับ มีกระรอกสองตัวนะครับเนาะอยู่ตรงโน้นเนาะ ไม่รู้เขาทวงอะไรนะครับเนาะ แม่เจ้าแต้ม กับอีกกระรอกหนึ่งตัวนะครับ ไม่รู้เขาทวงอะไรอยู่ข้างบนเนาะนะ กินเพลินเลยเนาะ ตัวเล็กๆนะครับน่ารักน่ารัก ผมเห็นเจ้าแต้มอยู่ตรงโน้นนะครับเนาะ ตรงต้นก้ามปูนะครับ น่ารักจริงๆเลยนะครับเนาะ เจ้าแต้มอยู่ตรงโน้นนะครับเนาะโน่นตรงต้นกามปู นั่นก็เป็นเจ้าแต้มนะครับเนาะ เจ้าแต้ม น่ารักจริงๆเลยเนาะ น้องเจ้าแต้มก็อยู่ข้างบน ข้างบนนั้นเป็นน้องเจ้าแต้มนะครับ ตุ่มเตียมตุ่มเตียมไม่รู้เขาแทะอะไร ดูกระรอกน้อยตัวนี้ก็กินอย่างอร่อยเลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ก็เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับ